โมเดลที่ มีตัวเลข quanta เข้าไปอยู่ในนั้นครับ quanta based model เนี่ย สามารถใช้ในการประเมิน ความเสี่ยงในการติดเชื้อ ในหลากหลาย สภาพและในหลากหลาย setting นะครับ ในหลากหลายสภาพอะ เช่นหลากหลายสถานการณ์นะครับ เช่น ในโรงพยาบาลนะครับ โรงเรียน ขนส่งสาธารณะนะครับ ซึ่งก็ ทำให้ มีการตัดสินใจที่มัน better inform คือมีการตัดสินใจบนพื้นฐานข้อมูลที่มันดีขึ้นนะครับ ว่า เมื่อไหร่ที่ไหนนะครับ ควรจะ ทำการแทรกแซงนะครับ เพื่อลดการ แพร่เชื้อนะครับ เดี๋ยวนะเพื่อลด เอ่อเพื่อลดการแพร่เชื้อ โอเค จบแล้ว สำหรับย่อหน้านี้สั้นหน่อยนะครับ